สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องเออหลักปฏิจจสมุปบาทนะครับ เป็นเนื้อหาธรรมะจากพระโอษฐ์เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือเราจะมาดูกันว่า ความทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วมันจะดับไปได้ยังไงผ่าน เหมือนเป็นกระบวนการที่มันเกี่ยวเกี่ยวกันไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือเนื้อหาเขาเริ่มจากจุดแรกสุดเลยนะคะ ของการรับรู้เราเนี่ยแหละ
ครับ
ก็คือพออายตนะหรือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย ไปเจอกับอารมณ์ ก็คือสิ่งที่เข้ามากระทบเช่น รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส อะไรพวกนี้
อือหือ
มันก็จะเกิดการรับรู้หรือที่เรียกว่าวิญญาณขึ้นมาทันที พอมันมีสามอย่างนี้พร้อมกัน ตา รูป แล้วก็วิญญาณทางตาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ท่านก็เรียกว่าผัสสะค่ะ คือการสัมผัส
อ๋อภาษาการสัมผัสนี่เอง แล้วแล้วพอมันสัมผัสแล้วมันยังไงต่อครับ แบบเห็นรูปได้ยินเสียงแล้วไงต่อ
พอมีผัสสะปุ๊บนะคะ มันก็เป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา
อืม
ขึ้นมาทันทีเลย
เวทนา
ค่ะ เวทนาก็คือความรู้สึกที่เราประสบแบบสุขบ้าง ทุกข์บ้าง หรือบางทีก็เฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์
อือหือ จุดนี้น่าสนใจมากเลยครับ คือมันไม่ใช่แค่รู้สึกเฉยๆนะ แต่เป็นปฏิกิริยาที่เรามีต่อความรู้สึกนั้นต่างหาก ที่สำคัญมากๆเลย
ใช่เลยค่ะ
อย่างในเนื้อหาบอกว่า ถ้าเรารู้สึกสุข แต่เราไม่ไปเพลินกับมัน ไม่เมามัวไปกับมัน ไอความเคยชินที่จะชอบหรือราคานุสัยเนี่ย มันก็ไม่ไม่ฝังแน่นลงไป
อืมถูกต้องค่ะ แล้วถ้ากลับกัน ถ้าเกิดรู้สึกทุกข์ขึ้นมา แต่เราไม่เศร้าโศกไม่ตีโพยตีพายไปกับมัน
ครับ
ความเคยชินที่จะขัดเคืองหรือปฏิฆานุสัย มันก็ไม่มีช่องทางจะเกิดขึ้นเหมือนกัน
แม้แต่ความรู้สึกเฉยๆก็เหมือนกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ แม้แต่ความรู้สึกเฉยๆที่เรียกว่าอทุกขมสุขเวทนาเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ทัน ไม่เข้าใจมันจริง ๆ ว่า เอ๊ะ มันเกิดจากอะไรนะ แล้วมันจะดับไปยังไง มีข้อดี ข้อเสียหรือทางออกของมันคืออะไร
อือฮึ
ถ้าเราไม่รู้เนี่ย ความไม่รู้หรืออวิชชานุสัย มันก็จะแบบว่าแฝงตัวอยู่ได้ค่ะ
อ๋อ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ทันเวทนาทุกแบบเลยนะ และความเคยชินไม่ดีทั้งสามอย่างนี้ได้ แล้วก็สร้างวิชาหรือความรู้แจ้งขึ้นมาแทนที่
ครับ
ก็เป็นไปได้เลยค่ะ ที่จะดับทุกข์ได้ในปัจจุบันเลย
โอ้โห แสดงว่ากุญแจสำคัญเลยก็คือการรู้เท่าทันความรู้สึก แล้วก็ไม่ตกเป็นทาสปฏิกิริยาเก่าๆของเราอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ รู้ทันแล้วก็ไม่ตอบสนองตามความเคยชิน
แล้วในเนื้อหามีบอกไหมครับว่า พอคนเข้าใจแบบนี้แล้ว ชีวิตเขาเปลี่ยนไปหรือเห็นอะไรต่างไปบ้างครับ
มีค่ะ ท่านจะเรียกว่าอริยสาวกผู้ได้สดับ คือพอท่านเห็นกระบวนการเดิมๆ ซ้ำๆผัสสะเกิด เวทนาเกิด แล้วก็เกิดปฏิกิริยาเนี่ย
ครับ
ท่านจะเกิดความรู้สึกที่เรียกว่า เบื่อหน่ายหรือนิพพิทา
เบื่อหน่าย แบบเซ็งๆเหรอครับ
เอ่อไม่ใช่เบื่อแบบเซ็งๆนะคะ แต่เป็นความเบื่อหน่ายที่เกิดจากปัญญา คือเห็นตามจริงว่าเออทั้งอายตนะ ทั้งอารมณ์ ทั้งวิญญาณ ผัสสะเวทนา ทุกอย่างเลย มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันไม่มีตัวตนจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เบื่อเพราะเห็นความจริง ไม่ใช่เพราะอารมณ์ แล้วมันก็นำไปสู่การปล่อยวาง
ๆ ใช่เลยค่ะพอเบื่อหน่ายเพราะเห็นความจริง มันก็ทำให้คลายกำหนัด คือไม่ยึดไม่ติด พอไม่ยึดติดจิตมันก็หลุดพ้น
หลุดพ้น
ค่ะ
พอหลุดพ้นว่าพระจะรู้ชัดเจนเลยว่า อ๋อ ไออุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ เนี่ย เราจัดการมันไปแล้วนะ เรารู้รอบมันแล้วเพื่อความหลุดพ้นนี่เอง
ครับครับ
แล้วกระบวนการแบบนี้เนี่ยเห็นแล้วเบื่อหน่าย คลายกำหนัดหลุดพ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะรับรู้ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือว่าทางใจ
เข้าใจกระบวนการหลักแล้วค่ะ ชัดเจนเลย แต่เหมือนผมจำได้ว่าเนื้อหายังพูดถึงอะไรที่มันละเอียดกว่านั้นอีก เกี่ยวกับองค์ประกอบแต่ละส่วนในโซ่นี้ใช่ไหมครับ ญาณอะไรสักอย่าง
อ๋อ ใช่ค่ะ ญาณวัตถุ สี่สิบสี่ ค่ะ คือเหมือนเป็นฐานความรู้ สี่สิบสี่ อย่างเกี่ยวกับองค์ประกอบแต่ละตัวในสายปฏิจจสมุปบาทเลย
สี่สิบสี่ อย่าง
ค่ะ ไล่ตั้งแต่ชรามรณะ คือความแก่ความตาย ย้อนไปเรื่อยๆ ชาติภพ อุปาทาน ตัณหา เวทนาผัสสะ สลายตนะ นามรูปวิญญาณจนถึงสังขารเลยค่ะ
โห เยอะจริง ๆ ด้วยครับ แล้วแล้วเราต้องรู้ยังไงเกี่ยวกับแต่ละตัวครับ ใน สี่สิบสี่ อย่างเนี่ย
คือในแต่ละองค์ประกอบนะคะ เช่น สมมุติว่าเวทนา เราก็ต้องรู้สี่ด้านของมันค่ะ
สี่ด้านค่ะ คือ หนึ่ง ต้องรู้ว่าตัวสภาวะเวทนาจริง ๆ มันคืออะไร สอง รู้ว่าเหตุเกิดของมันคืออะไร อ๋อ ก็คือผัสสะ สาม รู้ว่าความดับสนิทของมันเป็นยังไง แล้วก็ สี่ ข้อปฏิบัติหรือหนทางที่จะทำให้มันดับไปได้ ซึ่งก็คือมรรคมีองค์แปดนั่นเองค่ะ
อ๋อ ต้องรู้ทั้งตัวมัน เหตุเกิดความดับแล้วก็ทางดับครบเลย
ใช่ค่ะ ครบทั้ง สี่ ด้านของทุกองค์ประกอบในสายนั้นเลย
เหมือนต้องเข้าใจแบบทะลุปลุกโปร่งทั้งระบบเลยนะครับ ทั้งปัจจุบันอดีตอนาคตด้วยหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือการรู้สภาวธรรมตรงๆในปัจจุบันเนี่ย ท่านเรียกว่าธรรมญาณ
ครับ
ส่วนการที่เราเอาความรู้เนี้ยไปเทียบเคียงดูว่าเออในอดีตมันก็เป็นแบบนี้แหละ ในอนาคตมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าอนวยาน
อ๋อ ธรรมยานกับอนวยาน
ค่ะ พอเรามีญาณทั้งสองอย่างนี้แบบบริสุทธิ์ชัดเจน ก็ถือว่าเรามีสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้องแล้ว เข้าสู่กระแสธรรมแล้ว เหมือนแบบยืนอยู่หน้าประตูอมตะหรือนิพพานเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากครับ สรุปแล้วการเจาะลึกของเราครั้งนี้เนี่ย มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่า เอ่อหัวใจสำคัญของการออกจากทุกข์เนี่ย มันคือการรู้ทันกลไกการทำงานของใจเราเองนี่แหละ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่รับรู้ผ่านตา หู จมูก ลิ้นกายใจ
แล้วก็รู้ทันความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น สุข ทุกข์ เฉยๆ แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ คือไม่ตอบสนองไปตามความเคยชินเดิมๆ ที่มันจะพาเราวนอยู่ในทุกข์เนี่ย
ถูกต้องค่ะ การเข้าใจปฏิจจสมุปบาทอย่างแจ่มแจ้งด้วยปัญญาหรือวิชา ผ่านการลงมือปฏิบัติ คือมรรคมีองค์แปดเนี่ยแหละค่ะ คือหนทางสู่การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น หรืออุปาทานทั้งหมดเลย
ครับ คือเปลี่ยนจากความไม่รู้เป็นความรู้แจ้งในกระบวนการของชีวิตเรานี่เอง
ใช่เลยค่ะ
อืม น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้าเราลองกลับไปสังเกตตัวเองในชีวิตประจำวันดู เวลาเรามีความรู้สึกต่างๆ เกิดขึ้น สุข ทุกข์ หรือเฉยๆ เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราลองแค่รับรู้การเกิดการดับของมัน โดยที่ไม่รีบเข้าไปปรุงแต่ง ไม่รีบคว้าไม่รีบผลักออกไปตามความเคยชินทันที ประสบการณ์ในแต่ละขณะของเรามันจะเปลี่ยนไปได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับ น่าสนใจมากๆครับ